เปิดลุคอั้ม พัชราภา ใส่ไปงานแต่งปอยขีดกลางโอ๊คแห่ชมแต่งตัวให้เกียรติเจ้าสาว ผ่านไปแล้วสำหรับงานฉลองพิธีแต่งงานของปอย ตรีชฎาขีดกลางโอ๊คบรรลุบ่าวสาวสวยหล่อเหมาะสมดังกิ่งทองใบหยกจริงๆค่ะ และมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งอั้มขีดกลางพัชราภา ชัยเชื้อ ก็ได้ไปร่วมงานด้วย ได้เผยภาพสวยสง่าเห็นชุดที่เธอใส่ไปร่วมงานเรียบหรูสวยสง่าสุดๆหลังจากที่สาวอ้ำได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมแอดออมขีดล่างแพชรัตว่าท่ามกลางแฟนคลับชมความสวย ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ออกความเห็นบอกว่า สังเกตดูทุกงานแต่งที่พี่อ้ำไป พี่อ้ำแต่งตัวให้เกียรติเจ้าสาวมาก แต่งเบาๆก็เป็นซะแบบนี้จะไม่ให้รักได้ไง พบว่ามีชาวเน็ตอีกหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อ ทั้งบอกว่า ขีดกลางรู้นะคิดอะไรอยู่คิดเหมือนกันเลยค่ะขีดกลางคิดเหมือนกันเลยค่ะ คุณอ้ำให้เกียรติคุณปอยมากๆ เพราะวันสำคัญเจ้าสาวต้องสวยที่สุด ละเอียดอ่อนมาก น่ารักแบบนี้ทุกคนถึงรักคุณอ้ำ ขีดกลางเราก็คิดงั้นนะ ขีดกลางอ้ำแต่งตัวสวย เหมาะสมมากค่ะ ไม่แย่งซีนเจ้าสาว รู้จักกาลเทศะ ขีดกลางถ้าชุดของเมธาเป็นสีขาวนึกว่าแต่งเองแย่งซีนมาก ขีดกลางชุดอ้ำสวยและให้เกียรติเจ้าสาวมาก